ครึ่งลำยังหล่อเต็มลำจะขนาดไหนเนี่ย
เด็ดเด็ดอีกเรื่องครับ ไม่28,000แท้แท้ Isuzu D-Max ชื่อจะยาวหน่อยนะ
ค่ะ
Highlander พลานุภาพพลิกโลก 1.9 แคป LDA 6 MT เจ้าลำนี้ครับ ไม่28,000น็อตไม่มีขยับ ได้เดิมได้สวยได้กริบกริบทั้งลำ
แผ่นพลาสติกม่านบังแดดอยู่ครบ
ทั้งสองฝั่งเลยนะ นะครับ ถึงบอกไงว่าสภาพเขาว่าพูดว่าน้องๆป้ายแดงพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำหลายคนซื้อรถมือสองกลัวเรื่องอะไรเลขไมล์ไม่แท้ถูกต้องป่ะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ book service ต่างๆครบนะครับ สมรักแมวป่ะ
รัก
โอเคโอกาสถอยเหยียบแมวน้อยครับเพราะว่ามีกล้องมองถอยครับ ภายในเขาดีมากถูกป่ะ
ถูกต้องค่ะ
ตบมือชนะเลิศเลยป่ะ
ใช่
ยอมใจเลยนะ อย่างว่ามันข้นใหม่อ่ะ
สุดๆใช่
นึกออกป่ะ อยากจะถ่ายทอดกลิ่นใหม่ออกไปแต่ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ นี่ พวงมาลัย multifunction นะครับโอเคป่ะ ควบคุมอะไรเครื่องเสียงถูกไหมไม่ได้ควบคุมค่าผ่อนนะครับผ่อนให้ตรงนะครับ
ใช่
<laughs> นี่หัวเกียร์สภาพเลี่ยมๆเนาะ
เบาะหลังแน่นตับตับ
นี่ครับเจ้าของเดิมที่เขาทำเป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรเบาะที่นั่งแบบนี้มาเลย นึกออกป่ะ
ค่ะ
แต่ไม่นั่งงงป่ะ
อุ๊ยมันออร่าหรือต้องใส่แว่นดำมองนะ
เปิดถังน้ำมันทำไมส้ม
ปกติไม่ค่อยได้เปิดค่ะ ประหยัด
นะครับตัว Highlander เขาก็จะได้ล้อ17แบบนี้ จากโรงงานครับหล่อกิ๊บกิ๊บ มันต้องแอบเก็บความในใจป่ะส้ม
<laughs> แอบเก็บ
แอบเก็บในใจทำไมอ่ะส้ม
ถ้าหนูขับเกียร์ธรรมดาเป็นนะ คันนี้ไม่ได้ถึงมือลูกค้าแน่ <laughs>
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
น็อตไม่ขยับ
รถทุกคันที่เต็นท์ไม่ใช่แค่เฉพาะคันนี้นะไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำความตายหายเหว 1,000,000%แกะให้ดูยันตะเข็บจริงใจพอไหมครับ
มาตรฐานของเต็นท์เรานะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทุกคันครับ พี่ไม่ได้ลืมส้มห้องเครื่องได้ดูแน่ๆแต่ขอแกะทีละฝั่งไปก่อน <laughs> นะ นี่ ไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำความตายหายเหว 1,000,000%
ก๊อกก๊อกก๊อกน็อตไม่ขยับ
ได้เดิมโรงงานทั้งลำครับ จะไปแต่งต่อก็เท่จะขับเดิมๆมันก็หล่อครับ
ยางอะไหล่อยู่ครบ
นี่เห็นชัดๆเลยครับ Full HD ครับน็อตไม่มีขยับ นี่ด้านนี้ด้วยเดี๋ยวอีกฝั่งน้อยใจไม่ยอมถ่ายนี่ดูให้ครบ เพลทต่างๆเดิมสนิทนี่ แคปหน้าจอไปเช็คประวัติได้อะท้าพิสูจน์ อันนี้พี่ติดเครื่องไว้เนาะ
ค่ะ
ติดไว้จะเป็นชั่วโมงก็ได้ครับไม่ซีเรียสครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ประหยัด <laughs>
อุ้ยส้มรู้ทุกอย่าง นี่ และเจ้าเสน่ห์อีกอย่างของเจ้า 1.9 คืออะไรขับเดิมๆก็ประหยัดถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าคิดจะไปต่อ ใช้คำว่าเพิ่มพลังโอเคป่ะ
โอเค
กรณีที่น้องๆวัยรุ่นอยากจะไปเพิ่มพลังอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคงไม่ต้องบอกหรอกเพราะว่า คนทำเขามีเยอะแยะโอเคป่ะ
ใช่
ไปต่อไกลมากครับ
มันไปได้ไกลขนาดไหนอะพี่อ้น
ส้มมองเห็นป่ะ
ไม่เห็นอะ
แปลว่าไกลมาก
<laughs> อยากนั่งหลังพวงมาลัยก็ต้องจ่ายตังค์
<laughs> โคตรโหดเลย
<laughs>
เป็นรีวิวที่โหดมาก เอาเงินสดหรือผ่อนก่อน
เงินสดกันดีกว่าค่ะ
โอเคครับงั้นเอาเงินผ่อนครับออกรถ 8,800 ครับส่ง 6 ปีเดือนละ 11,700 ส่ง 7 ปีเดือนละหมื่นหลักร้อยครับส่วนเงินสด 579,000 กรณีซื้อเงินสดไม่มีการเก็บแวตเพิ่มใดๆแม้แต่สลึงเดียว
วิดีโอคอลเพิ่มเติมได้ค่ะ แอดมินส้มค่ะ 0813147600 ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนจัดส่งรถฟรีถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติม